ค่ะ ค่ะพร้อมแล้วค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยลูกขอถวายการสอนพระบาลีขอจงเป็นปัจจัยให้ลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุสาธุสาธุ อ่าเราจะเริ่มกันเลยนะคะพอดีวันนี้พระท่านต้องเรียนใน ห้องเรียนนะคะท่านบอก วันนี้ต้องติวที่ที่วัด <coughs> ตอนนี้เราเริ่มนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะเออตรงนี้เป็นข้อสอบนามนะคะเราต่อจากของ เมื่อวานนะคะ พอเขาถามจงเนี่ยนะคะเราก็จะตอบว่าได้นะคะ แล้วก็ลอกมาเลยนะ ได้ตอบคำถามต่อไปนี้เราก็เริ่มตั้งแต่กอไก่เนาะอันนี้จะเป็นข้อสอบซ้ำนะคะ อันนี้อันนี้นามเช่นไร จัดเป็นอสาธารณนามอันนี้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเขาจะถามอันนี้นะสาธารณะครั้งนี้ก็จะถามอสาธารณะนะตอนนี้พออสาธารณะเนี่ยหมายความว่านามที่ไม่ทั่วไป
ไม่ ถ้าเขา เจอครูบาอาจารย์ดีมาผู้ที่แนะนำ
ถ้าเป็นสาธารณนามเนี่ยเขา
เขาอาจจะ
จะเขียนว่านามที่ทั่วไปใช่ไหม
ถ้าอาจารย์ไม่ดีก็
นามทั่วไป
หรือมาทำซานกลับอีกก็
เอ่อโทษนะคะมีเสียงเนาะ ปิดปิดไมโครโฟนก่อนไหมคะ พอดีมันมีเสียงโอเคนะ
ปิดแล้วปิดแล้วขอโทษ
อ๋อปิดแล้วค่ะโอเคนะคะ อ่ะเราเริ่มใหม่นะคะอ่ะตอนนี้นะคะครั้งที่แล้วเราจะเป็นถามสาธารณนามนะแต่วันนี้เป็นถามอสาธารณนามแล้วก็ต่างกันตรงเนี้ยตรงคำว่าที่ไม่นะธรรมดามันจะเขียนว่านามทั่วไปใช่ไหมแต่อันนี้นามที่ไม่ทั่วไปแก่สิ่งอื่นนะ เหมือนคำว่า ทีคาวุเนี่ยนะกุมารชื่อว่าทีคาวุเนี่ยเป็นต้นเขายกตัวอย่างเดียวนะอันเนี้ย คือมีระบุชื่อลงไปนะคะก็เรียกว่า ไม่ทั่วไปเป็นเฉพาะเจาะจงนะคะ จัดเป็นเลยคะอาสาธารณนามนะคะตอนนี้พอข้อขอไข่ใช่ไหมคะ คำพูดในบาลีภาษาจัดเป็นวจนะ ไว้เท่าไหร่สอง เขาก็จะใส่ ตัวนี้ไปเลยนะคะนี่ เอกวจนังนะธรรมดาเป็นภาษาไทยก็จะอย่างนี้นะเอกวจนะใช่ไหมทีนี้พอเป็นบาลีแล้วก็ก็ใส่เครื่องหมายวิพัฒน์ลงไปตรงนี้นะคะว่าเขาเป็นอะไรคะนับปรุงนะคะเขาใส่อังไปนะ อันเนี้ยวจนะแปลว่าคำพูดนะคะคำพูดสำหรับออกชื่อออกชื่อของสิ่งเดียวสิ่งเดียวคือเอกะนะเนี่ยสิ่งเดียวนะคะตัวเนี้ยสิ่งเดียวแล้วเราก็พอเราพูดจบปุ๊บเราก็ใส่เลขหนึ่งลงไป แต่เวลาเราตอบจบอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้เราตอบจบเราก็ใส่พยานน้อยลงไปนะเสร็จแล้วนี้ยังไม่จบพอเอกวจนังเสร็จก็พหุนะพหุวจนัง อันนี้ก็เป็นคำพูดนะวจนะเนี่ยแปลว่าคำพูดทำคำพูดสำหรับออกชื่อของมากกว่าสิ่งเดียวนะคะต้องมีคำว่ามากกว่าเมื่อกี้ที่เอกวจนังเนี่ยออกชื่อของสิ่งเดียวแต่นี่มีคำว่ามากกว่ามากกว่าสิ่งเดียว คือตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปแล้วก็ใส่เลขหนึ่งไปแล้วก็จบก็คือพยานน้อยอันนี้ข้อคอควายใช่ไหมคะ ปูรณะอ่าคือสังขยามันมีสองอย่างคือมีอะไรคะปกติกับอะไรคะ ปูรณะ นะสองสังขยามีสองอันนี้ปูรณะสังขยาใช้สำหรับนับ นามนามที่ทำไมคะที่เต็ม อ่ะตัวเนี้ยถ้าเป็นปูรณะเนี่ยจะเป็นนามนามที่เต็ม ในที่นั้นๆเราต้องจำอย่างนี้นะนามใช่ไหมคะ สำหรับนับอะไรคะนามนามที่อะไรคะที่เต็มในที่นั้นๆคือนับเป็นชั้นๆนะเนี่ยตรงเนี้ยตัวนี้ต้องจำนะ ที่เต็มในที่นั้นๆคือนับเป็นชั้นๆเป็นต้นว่าแล้วก็ เอ่อแล้วก็ใส่ตัวเลขไปที่หนึ่งที่สองมีคำว่าที่ทุกอันเลยนะเนี่ยที่ทุกอันเลยนะแล้วก็ที่สี่ที่สามที่ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเอาเอายกตัวอย่างสองอันก็ได้นะแล้วก็แล้วอย่างนี้ก็ได้หรือเรายกไปเลยห้าเพราะเราได้แล้วนะคะแต่นี้พอเป็นตุมหัสศัพท์อันนี้เหมือนเดิมเมื่อวานนี้ตุมหัสศัพท์อะไรคะกับอัมหัสศัพท์จัดไปเลยคะ สรรพนามนะสรรพนามชนิดไหนปุริสสรรพนาม ก็เนี่ยเขาถามตุมหัสศัพท์แล้วก็อัมหัสศัพท์ เนี่ย สองอันเนี้ยนะก็จัดเป็นอะไรคะสรรพนามชนิดปุริสสรรพนามแต่ถ้าเกิดเขาถามตะศัพท์เนี่ย ตะศัพท์เนี่ยเขาจัดเป็นสรรพนามสองชนิดเลยเป็นสรรพนามชนิดปุริสสรรพนามแล้วก็อะไรคะ วิเศษณะสรรพนาม เอ่อถ้าเกิดอย่างเงี้ยนะอันนี้มีสองอันนะอันในกรณีนี้คือตะศัพท์นะ มีสองนะคะเสร็จแล้วตอนนี้เขาถามตัวตุมหศัพท์สำหรับแทนชื่อคนนั้น เช่นคำในภาษาของเราว่าท่าน เจ้า สูเองมึงอย่างเงี้ยนะคะหมายถึงว่าเอ่อถ้าเป็นภาษาอังกฤษตัวเนี้ยเขาก็ใช้คำว่า you นะคะ โอเคไหมตรงเนี้ยเหมือนกับว่าเออเนี่ยท่านเจ้าสูเองมึงเงี้ยนะหมายถึง อีกคนหนึ่งอะนะคะกำลังกล่าวถึงเสร็จแล้วตอนนี้งองูเอ่อตาวะเทวะเนี่ยเป็นนิบาตบอกปริเฉทเนี่ยตัวเนี้ยบอกปริเฉทนะอันนี้เราก็ทำไว้ให้แล้วนะแล้วก็อุทาหุเป็นนิบาตบอกความถามอย่างเงี้ยนะคะอุทาหุกตาวะ ตัวตาว ตาวะเทวะเนี่ยเป็นนิบาตบอกปริเฉทอันเนี้ยต้องจำนะส่วนในนี้ออกบ่อยอุทาหุบอกความถามนะคะเราเราก็ทำไว้แล้วตรงนี้เนาะ ตอนที่ส่งไปนะคะอ่า ตอนที่ส่งไปตรงเนี้ยค่ะ อ่าเราจะเห็นชัดนะคะอันนี้เห็นไหมคะ เอ่ออยู่ทางด้านซ้ายมือนะตาวะเทวะนะคะเป็นนิบาตบอกปริเฉทนะคะโอเคนะคะอ่าอันเนี้ยต้องจำนะตัวเนี้ยตาวะเทวะนะอันนี้เราทำไว้ให้หมดแล้วทุกอันนะแต่มันจะชี้ไม่ได้นะเพราะเราเราไม่ได้ไอ้นั่นลงไปอ่าแล้วเมื่อกี้เราเห็นอันนี้ไหมคะบอกนิบาตบอกความถามเนี่ยอยู่ขวามือข้างบนนะอุทาหุนะคะคำแปลคือหรือว่านะอุทาหุเนี่ยแปลว่าหรือว่าเป็นนิบาตบอกความถามเห็นใช่ไหมคะข้างขวานะคะขวามือด้านบนนะคะบรรทัดที่สองนะคะอุทาหุนะโอเคเราออกจากตรงนี้ก่อนนะคะ อ่าเรามาต่อตรงนี้อ่านะคะอันนี้พอตรงนี้เราจบแล้วใช่ไหมคะเราก็มาขึ้นปีต่อมา อ่าปีต่อมาถามเรื่องเดิมเลยนามศัพท์จำได้ไหมถ้าถามนามศัพท์เวลาเรา เราก็ตอบไปแหละนามนามคุณนามสรรพนามแต่ถ้าเกิดไม่มีคำว่าศัพท์แต่เขียนว่านามเลยคะนามทั้งสาม นะแล้วไม่มีคำว่าคุณศัพท์นามทั้งสามเราตอบยังไงคะตรงเนี้ยเราก็ไม่ได้ตอบแบบนี้แล้วก็ตอบไปเลยคะ ลิง และอะไรคะวจนะและอะไรคะวิภัตติ เวลานามทั้งสามเนี่ยแล้วก็ใส่เลขหนึ่งตรงนี้ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วก็ตอนจบก็อย่างนี้นะพยางค์น้อยนะคะโอเคไหม อันนี้ถ้าเป็นนามศัพท์ตอบนามนามคุณนามสรรพนามแต่ถ้าเป็นนามทั้งทั้งสามเนี่ยนะคะนามแล้วก็ทั้ง แล้วก็สามอย่างเงี้ยก็ตอบไปเลยคะตอบเป็นลิง ใช่ไหมแล้วก็เป็นวจนะแล้วก็เป็นวิภัตติ เข้าใจไหมคะเสร็จแล้วตอนนี้อิทธิลิงเหมือนเดิมอ่ะมีกี่การันก็มีห้าก็มีอาอีอีอูอูแล้วก็จบนะอ่าแล้วก็ปัญญาน้อย คอควายนะปกติอ่าเมื่อกี้ปุรณะตอนนี้ถามปกติแล้วปกติสังขยาเนี่ย อ่าตัวนี้เราบอกไปแล้วนะให้จำเอกูลวีสติก็คือสิบเก้าแล้วถึงอะไรเนี่ยอ่า อัฏฐนะวุติเนี่ยเก้าสิบแปดเนี่ยสิบเก้าถึงห้าสิบแปดเป็นอะไรคะเป็นเอกวจนะเป็นอะไรคะเป็นอิทธิลิงอย่างเดียวนะคะอันนี้ออกบ่อยมากนะ แล้วต่อมาวิเศษณสรรพนามแบ่งเป็นอะไรแบ่งเป็นสองคืออะไรคะ อ่าคือนิยมหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็อนิยมหนึ่งก็คือมีนิยมแล้วก็อนิยมปกติเนี่ยเขาจะขึ้นในตัวอนิยมก่อนอนิยมเนี่ยสิบสามและนิยมตามมาสี่นะเขาจะขึ้นอย่างนี้แล้วตอนนี้แล้วแต่เราจะใส่ถ้าเอาตามหนังสือก็เริ่มจากอนิยมก่อนแล้วค่อยมานิยมนะคะตอนนี้วันนั้นเออไม่ได้บอกตัวนี้เนาะเดี๋ยวตัวนี้ต้องจดต่างหากเนาะ เนี่ยที่ในเออในไลน์เราไม่ได้ทำตรงนี้อ่าอัปปะเปวะนามะเป็นนิบาตบอกอะไรปริกัป เนี่ยตัวนี้นะบอกอะไรคะบอกปริกัปนะคะแล้วก็อัมโพนะคะอันเนี้ยอัมโพเราบอกไว้นะเป็นนิบาตบอกอาลปนะนะคะอันเนี้ยเราบอกไว้ เราก็มาดูตรงตรงนี้นะ มาดูตรงนี้ อ่าแล้วก็บอกตรงนี้ อ่านี้ค่ะเห็นเห็นเห็นนิบาตไหมคะนิบาตอ่าตรงนี้ก็จะเป็นนิบาตบอกอาลปนะมีสิบตัวแล้วก็ทำสี่เหลี่ยมไว้นะคะกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงค่ะอัมโพนะเป็นนิบาตบอกอาลปนะแปลว่าผู้เจริญนะโอเคไหมแล้วตอนนี้ถ้าเปิดเป็นนิบาตบอกการเมื่อกี้นะคะอันนี้มันหายไปแล้ว อ่า อันนี้นิบาตบอกการอยู่ข้างล่างนะคะอ่าเห็นไหมคะ อายะติงอ่ะแปลว่าต่อไปนะคะตอนนี้พอต่อมานะคะ เออเราจะเห็นไอ้ไอ้ตัวเนี้ยครั้งที่แล้วนะคะ เอ่อตัวนี้ค่ะ เห็นตัวเอ่อนิบาตบอกประการที่อยู่ข้างบนสุดไหมข้างขวาค่ะกระถังอะค่ะ เวลากระถังเนี่ยถ้าเป็นนิบาตบอกประการเนี่ยเขาแปลว่าด้วยประการไร เนี่ยด้วยประการไรไอตัวกระถางก็จะถามมาสองอันนะเสร็จแล้วตอนนี้ถ้าเกิดเขาบอกแบบนี้นะคะ เอ่ออีกตัวหนึ่งนะอยู่ตรงไหนเอ่ย ต้องดูข้างหลังเลยนะอันนี้เห็นไหมคะอ่าบอกความถามอ่ะอันนี้เห็นกระถางอยู่ซ้ายมือไหมคะอ่านิบาตบอกความถามเนี่ยกระถางตัวเนี้ยแปลว่าอย่างไรเนี่ยกระถางเนี่ยนะคะแปลว่าอย่างไรถ้าเป็นการบอกความถามนะคะแต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยเอ่อกระถางเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเอ่อบอกประการเนี่ยค่ะถ้าบอกประการเนี่ยกระถางแปลว่าอะไรคะด้วยประการไรนะคะเสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะเห็นไอตัว เอ่อ ตัวอุทาหุเมื่อกี้เห็นไหมคะอุทาหุเนี่ย เป็นนิบาตบอกความถามเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าหรือว่าเนี่ยอุทาหุนะคะ แล้วตัวนี้ออกบ่อยนะคะเนี่ยที่บอกนิบาตบอกความเตือนเนี่ยเนี่ยหอยหีบนอนหนูทอทหารเนี่ยมันจะมีจุดอยู่ตรงนอนหนูนะคะ หันนะคะ ทะนะคะนี่ตัวตัวทอทหารนะหันทะเอาเถิดนะ แล้วก็ตัวเนี้ยตะใช่ไหมอ่านว่าตักนะตะแล้วก็ตัวเนี้ยขะนะตักขะเนี่ยเอาเถิดเนี่ยเป็นนิบาตบอกความเตือนแสดงว่านิบาตบอกความถามนิบาตบอกความเตือนแล้วก็ปริกัปอะไรพวกเนี้ย ออกออกบ่อยเนี่ยนิบาตบอกปริกัปเมื่อกี้บอกไปแล้วเนี่ยตัวนี้เราต้องเอาตัวเนี้ย มาทำเพิ่มเนาะตัวนี้ อ่าเราลองดูนะ อ่าแล้วเนี่ยเราก็ทำเพิ่มตัวนี้ไปนะคะ ตัวนี้ อ่าไม่ใช่คนละตัวกันเอาใหม่นะคะ อ่าตัวนี้อยู่ข้างล่าง อ่าตัวนี้นะ อ่าอันนี้ที่เมื่อกี้บอกว่าเราไม่ได้ทำไว้เนาะอ่าแล้วเจอแล้วนะอ่าแล้วก็ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าอัปเปวนามะเป็นนิบาตบอกปริกัปเนี่ย ชื่อแม้ฉไหนนะคะแต่ยันนูนเนี่ยทำไว้แล้วเห็นไหมคะยันนูนยันนูนอยู่กะไลหนอเป็นนิบาตบอกปริกัปนะคะลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะโอเคแล้วก็กลับมาที่เดิมนะคะ อ่านี่นะคะ อ่าเราก็ได้ตัวนี้แล้วนะที่เมื่อกี้ทำไว้แล้วนะคะเสร็จแล้วอัมโพก็ทำไว้อยู่แล้วนะเป็นนิบาตบอกอารัปณะอ่าข้อต่อไปนะจงตอบคำถามตอบในนี้เราก็ตอบว่าได้นะจงก็เปลี่ยนเป็นได้ได้ตอบคำถามตอบไปนี้แล้วก็ข้อกอก็เริ่มตอบ นามที่แสดงลักษณะเห็นไหมลักษณะปุ๊บนะต้องเป็นคุณนามใช่ไหมคะอ่าของนามนามอันเนี้ยแสดงลักษณะของนามนามนี่คือคุณนามก็แบ่งเป็นชั้นสามชั้น ปกติอันนี้ออกบ่อยนะปกตินะแล้วก็วิเศษวิเศษะอติวิเศษะนะ ต่อมา สัพมโนคณะเนี่ยตัวนี้นะสัพมโนคณะซึ่งมีวิธีแจกแปลกเนี่ยแปลกนะอย่าลืมตัวนี้นะมีวิธีแจกแล้วก็แปลกอยู่ห้าวิธีนั้นคืออะไรเราก็ต้องจำ อ่าเราลงอะไรวิพัฒนาใช่ไหมนาวิพัฒน์แล้วก็สมา นา สมาเนี่ยที่เป็นวิภัตเนี่ยพอเราลงเนี่ย เขาบอกว่าเวลาเป็นมโนคณะเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรคะเป็นอา เข้าใจไหมคะพูดง่ายๆคือนาแล้วก็สมาเนี่ยสองอย่างเนี่ยเป็นอานะคะเสร็จแล้วสะสะจำได้ไหมคะเราก็จะลงเวลาเราท่องอะค่ะเออเราก็ท่องสิโยแล้วก็อะไรคะอังโยใช่ไหมคะแล้วก็อะไรคะนาหิแล้วอะไรคะสะนังอย่างเงี้ยตัวเนี้ยสะนังตัวเนี้ยมันอยู่ตรงสี่กับหกใช่ไหม สะนังอย่างนี้นะคะอยู่สี่กับหกจำได้ไหมคะตรงเนี้ยทั้งสองก็คือสะตรงเนี้ยสองอันนะคะแต่ไม่ได้เอานางนะคะเอาเฉพาะสะที่ทางด้านเอกวจนะเนี่ยสะทั้งสองเนี่ยให้เป็นอะไรคะเป็นโอ เนี่ยถ้านาก็เป็นอาสมาก็เป็นอาอย่างเงี้ยนะคะนากับสมาเนี่ยเป็นอาแต่สะทั้งสองก็คือตรงที่สี่กับหกเนี่ยทั้งสองอันเนี่ยเป็นโอ และสมิงอ่ะอ่าเมื่อกี้ที่เราบอกอ่ะมันมีเจ็ดใช่ไหมตอนตอนเจ็ดเนี่ยตรงนี้เอกวจนะเนี่ยแล้วก็จะทำไมคะสมิงใช่ไหมวิภัตแล้วก็พหุวจนะตรงเจ็ดเนี่ยแล้วก็เป็นอะไรคะ ตรงเจ็ดเนี่ย ตรงนี้เป็นพหุนะ เอ่อแล้วตรงนี้เป็นอะไรคะสุใช่ไหมคะอ่าสมิงสมิงอยู่ทางด้านไหนอยู่ทางด้านเอกะใช่ไหมพหุก็ลงอะไรคะสุใช่ไหมคะอย่างเงี้ย สมิงสุนะเราก็เอาด้านเอกะสมิงเป็นอะไรคะเป็นสระอิอย่างนี้นะคะเราต้องจำ R O E จำ R O E ไว้นะ R O E ทีนี้ตรงนี้ก็จำนาสมาอันนี้ก็สะทั้งสองอันนี้ก็สมิงอย่างนี้นะแล้วก็อาจจะจำแบบนี้ไปอ่าซ้ายแล้วก็มาขวานะแล้วก็จะเขียนให้คล่องๆนาแล้วก็สมาอย่างเงี้ยนะคะเป็นอะไรคะตรงนี้เราก็ทำไว้ว่าเป็น R นะแล้วตรงนี้สะทั้งสอง สะทั้งสองก็เป็นอะไรคะเป็นสระโอ แล้วตัวนี้เป็นสระอิใช่ไหมสระอิคืออะไรคะสมิงอย่างเงี้ย ตรงนี้เราอาจจะเขียนไอ้ตรงนาเป็นเป็นตัวเลขก็ได้นะสามกับห้าอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราจำว่าสามกับห้าและนี่เราก็จำเป็นสี่กับหกนะก็คือทั้งสองอันนี้ก็จำเป็นเจ็ดค่ะแต่ว่าทั้งหมดตรงนี้อยู่ทางด้านไหนคะเอกวจนะหมดถูกไหมคะ แล้วต่อมาลง แล้วเราก็ลงเอาตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ลงอะไรคะลงสะอาคมเนี่ย แล้วทีนี้พอเราลงสะอาคมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเนี่ยตัวเนี้ย ก็เติมไปอย่างเงี้ยก็เป็นสาใช่ไหมคะตัวนี้ถูกไหม แล้วตรงนี้พอเราลงสาอาคมก็เป็นโซโซนะคะเนี่ยนะอันนี้ก็สอเสือลงสาอาคมก็เป็นสระอีก็เป็นสิอย่างเงี้ยนะคะพอเข้าใจไหมคะตรงเนี้ยลงสาอาคมก็เป็นสาอันนี้ลงสาอาคมก็เป็นโสใช่ไหมคะอันนี้ลงสระอีลงสาอาคมก็เป็นสิ นะคะคือเราลงสาอาคมตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมคะเพราะเอาออ่างออกใช่ไหมคะแล้วก็เอาสอเสือสาอาคมไปใส่แทนที่ ต่อมา เอคูณ วีสติตัวเดิมอันนี้จะตลอดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเขียนศัพท์ตรงนี้ให้ได้ ตรงนี้คือสิบเก้าถึงอะไรคะเก้าสิบแปดเนี่ยเป็นเอกวจนะและอิทธิลิงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นศัพท์ตัวนี้ต้องเขียนให้ถูกต้อง เราถึงจะเราถึงจะเขียนตรงนี้ออกมาเพราะตรงนี้เราเขียนได้อยู่แล้วใช่ไหมเราก็ต้องเขียนตรงเนี้ย อ่า เอคูณเพราะมันออกบ่อยใช่ไหม วี สติจนถึงอะไรอย่างเงี้ย เราต้องเขียนให้คล่องนะ ตัวแรกก็คือเป็นตอประตักใช่ไหมคะอ่าทอสันฐานนอนหนูแล้วก็วุติอย่างเงี้ยเราก็ต้องเขียนให้คล่องแต่นี้วิธีเขียนของตรงนี้มันง่ายตรงไหนคะตรงนี้มันเป็นอะไรคะพยัญชนะสังโยคมันจะมีจุดอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้วรรคอะไรคะวรรคตะ ตะวรรคตะวรรคนี่เขาเรียกตะใหญ่ อันนี้เขาเรียกว่าตะใหญ่นะแล้วตัวนี้เขาอ่ะ อันนี้เขาหนึ่งซ้อนสองอย่างเงี้ยเราก็จำได้ละอันนั้นตัวนี้คืออะไรแปด อย่างเงี้ยเราก็จำได้ละพอเข้าใจไหมคะแล้วพอตรงนี้อ่ะเราก็ จำตัวหลังมานะว่าเออตัวนี้เป็นอะไรเก้าสิบแล้วก็บวกแปดเก้าสิบแปดอย่างนี้นะ ต่อมาตัวนี้สัมปติอ่าตัวนี้อยู่ในตรงเอ่อนิบาตนะเดี๋ยวเราก็ต้องมาหากันเนี่ยสัมปติแปลว่าอะไรแปลว่าบัดเดี๋ยวนี้นะ แล้วเสร็จแล้วกัจจิทำให้แล้วไอตัวกัจจินะแปลว่าแลหรือนะทีนี้ อันนี้เขาก็ถามอีกว่าสัมปติเนี่ยเป็นนิบาตบอกอะไรก็บอกการ อ่ากัจจิเป็นนิบาตบอกอะไรก็บอกความถามเนี่ยนะเราก็อยู่ในนี้เลยนะเอ่ออยู่ที่ทำไว้ให้แล้ว เดี๋ยวนะคะ อ่าเราก็มาดูบอกความถามกับบอกการนะคะ อ่าเราเห็นกัจจิไหมเนี่ย อ่าทุกคนเห็นเนาะนิบาตอันนี้เห็นนิบาตบอกความถามกัจจิอยู่ทางด้านบนนะคะ เอ่อด้านซ้ายมือกัจจิแปลว่าแลหรือเห็นไหมคะเอ่อพอเราได้อันนี้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้อีกตัวหนึ่งอะไรนะคะสัมปติใช่ไหมคะที่ที่บอกว่าเออ เออเรายังไม่ได้ทำอ่ะบัตรเดี๋ยวนี้นะเนี่ยเอ่ออยู่ในไหนคะเป็นนิบาตบอกการใช่ไหมคะสัมปติแล้วก็ลองหาดูนะ <coughs> นิบาตนิบาตบอกการใช่ไหมคะ เราหาตั้งแต่อันแรก อันนี้นะคะอันแรกเลย เราเห็นอันแรกไหมคะอ่าเนี่ยอยู่ติดกับตัวนี้เลยเห็นไหมอ่าอยู่ด้านล่างอะนะคะอ่าเราทำให้ดูนะ อ่าอยู่ด้านล่างอันนี้นะอ่าตัวนี้กัน อันนี้สัมปติแปลว่าบัตรเดี๋ยวนี้เห็นไหมคะตัวนี้นะ อ่าตัวนี้ถ้าอยากรู้ว่าเป็นตัวไหนก็ติ๊กเครื่องหมายไว้อ่าตัวนี้อันนี้มันผิด ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นติ๊กเครื่องหมายเนาะ อืมนะคะโอเคก็ได้ละอาสัมปติเห็นแล้วใช่ไหมคะสัมปติแปลว่าบัดเดี๋ยวนี้อยู่เป็นนิบาตบอกการนะ โอเคจบแล้วนะเราก็มาต่อตรงข้างล่างนี้นะคะจะจบละ เออ ตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะงองูนะนี่นี่ปีต่อมานะคะ จงตอบคำถามต่อไปนี้กอไก่นะคะอันนี้เราต้องพิมพ์คำว่าได้ตอบนะคะอันนี้อันนี้เป็นสระอีผิดนะ อ่าก็ตอนนี้ก็เป็นออ่างนะคะอ่าแล้วก็เติมไปแล้ว อ่าเรามาดู อันนี้เติมเติมจบแล้วนะคะตรงนี้นะได้ตอบคำถามต่อไปนี้เมื่อกี้เป็นสระอีนะ อ่าแล้วพอเราได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็ดูอ่ากอไก่คำพูดในภาษาบาลีอ่าเหมือนเดิมเลยข้อสอบเหมือนเมื่อกี้แหละสองวจนะใช่ไหมวจนะก็ตรงนี้ใส่เป็นอะไรคะวจนังอ่าเอกะวจนังและอะไรอีกอันหนึ่งพหุวจนังใช่ไหมเสร็จเอกะวจนังเป็นอะไรคะเป็นคำพูดสำหรับออกชื่อของสิ่งเดียวแล้วก็ใส่หมายเลขหนึ่งลงไปนะพหุวจนังคำพูดสำหรับออกชื่อตรงนี้ต้องเป็นชอช้างนะเดี๋ยวแก้มาออกชื่อของอะไรมากกว่าสิ่งเดียวคือตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปนะคะ อ่าอันนี้ต้องแก้ตรง ขอไข่เนี่ยนะคะ อ่าเมื่อกี้อยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ตรงนี้ อ่านะคะ อันนี้เป็นชื่อนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะ พหุวจนังคำพูดสำหรับออกชื่อของมากกว่าสิ่งเดียวคือตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปแล้วก็ใส่เลขหนึ่ง ตอนจบแล้วก็ใส่พยานน้อยคืออะไรคะตรงเนี้ยเป็นจุด full stop นะ อ่าตอนนี้พอนับปรุงนับปรุงเหมือนเดิมเลยมีการันสามตัวเป็นอะไรคะอาอีอุสระเสียงสั้นนะตอนนี้พอคอควายศัพท์ที่เป็นเครื่องกำหนดอันนี้อันเดิมอีกละเครื่องกำหนดนับนามนามชื่อว่าสังขยาเหมือนเดิมเดียเลยอ่าแบ่งเป็นสองคืออะไรคะปกติสังขยาแล้วก็ใส่เลขหนึ่งปูรณะสังขยาแล้วก็ใส่เลขหนึ่งแล้วก็จบก็ไปยันน้อยนะคะ แต่นี้เมื่อกี้ที่เราบอกอ่ะอ่ากัตตะละนะเอาดูเออกระถางก่อนดีกว่าเนาะกระถางเนี่ย กระถางเนี่ยเขาแปลได้ว่าแปลว่าอย่างไร เมื่อกี้ที่ทำให้ดูแล้วถ้าแปลอย่างไรแปลว่าเป็นนิบาตอะไรบอกความถาม แต่เมื่อไหร่ที่แปลว่าด้วยประการไรเนี่ยอ่าเขาเป็นนิบาตบอกอะไรครับประการเนี่ยเนี่ยประการแล้วเราจำง่ายๆเนี่ยด้วยประการไรพอเราเห็นตรงประการเนี่ยแล้วก็เป็นนิบาตบอกอะไรคะบอกประการนะวิธีจำแต่พออันเนี้ย เออเขาบอกว่าแปลว่าอย่างไรไอ้ตัวอย่างไรปุ๊บอันนี้ก็ ไปเป็นอะไรบอกความถามนะจำวิธีจำจำแบบนี้นะส่วนอีวะอีวะเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าเพียงดังอันนี้เจอบ่อยนะอ่าเพียงดังเป็นนิบาตบอกอะไรอุปมาอุปไมยนะเสร็จแล้วตอนนี้ถึงตัวสุดท้ายนี่นะ อ่าอันนี้กะตะละจำได้ไหมคะที่มันมีกะ ตะละแล้วก็กะตะมะอย่างเงี้ยมันอยู่ในไหนอยู่ในอนิยมที่มันมีทั้งหมดเท่าไหร่สิบสามตัวจำได้ไหมเป็นอะไรคะมันเป็นวิเศษณะ สรรพนามถูกป่ะ แล้วเขาก็จะแยกวิเศษณะออกมาเป็นอะไรคะเป็นอนิยมแล้วก็แบบแล้วก็นิยมแยกเป็นสองใช่ไหมอนิยมกับนิยมนะแต่อันนี้อยู่ในอนิยมนะแล้วตอนนี้เขาก็ถามว่าจัดเป็นอะไรเขาไม่ได้บอกว่าเราจะต้องไปพูดอะไรแล้วก็พูดแค่วิเศษณะสรรพนาม แต่ถ้าเราเป็นนะนะรู้เรื่องหมดเนี่ยแล้วก็ เอ่อตัวนี้มันระหว่างเขาต้องการจะให้แยกระหว่างปุริสะ ปุริสะกับวิเศษณะ อ่ะสองอันเนี้ยเป็นอันไหนแล้วก็ตอบว่าเป็นวิเศษณะสรรพนามแล้วก็แยกย่อยออกมาว่าเขาเป็นอนิยมอย่างเงี้ยอนิยมในไหนใน วิเศษณะสรรพนามอย่างนี้ก็ได้นะส่วนส่วนอัมหะเนี่ยเขาเป็นปุริสะสรรพนามนะเราก็เขียนตรงนี้ อัมหะกับตุมหะศัพท์เมื่อกี้จัดเป็นปุริสะสรรพนามมาก็จบตรงนี้นะวันนี้จบจบเร็วนะเออเราก็มาดูตรง เอ่อดูแนวข้อสอบนะคะ อ๋ออันนี้ใส่มาก่อน
อาจารย์คะขออนุญาตเวลาค่ะ
เออพอดีหมดเนาะเดี๋ยวเราออกเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้น
ค่ะ
เอ่อขึ้นเรื่องใหม่นะคะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นสนธินะคะออกก่อนนะคะ